Wealth Me Up Podcast ใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดี
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋าค่ะ หลักคิดในการใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงานนะคะ วันนี้อาจจะไม่ได้ชวนมาใช้แรงทำเงินหรือให้เงินทำงานนะคะ แต่ว่าอยากจะดูกรณีศึกษาบริษัทประกันล้มนะคะ ซึ่งก็อาจจะเคยได้ยินอยู่บ้างในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ เพราะว่าเกิดขึ้นในหลายปีทีเดียวเรียกว่าแทบทุกปีเลยนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ขึ้นไปเนี่ยนะคะ อย่างเช่นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ก็มีบริษัทสัมพันธ์ประกันภัย สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม บริษัท เอ พี เอฟ International Insurance สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ บริษัท Liberty ประกันภัย สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เหมือนกันนะคะ บริษัท Victory ประกันภัย สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ บริษัทส่งเสริมประกันภัย สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บริษัทศูนย์สุขภาพประเทศไทยถัดมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บริษัทสัญญาประกันภัยนะคะ แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ บริษัทสัจจะประกันภัย ก่อนที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ บริษัทเจ้าพระยาประกันภัย แล้วก็เว้นไปหลายปีทีเดียวจนกระทั่งล่าสุดปีนี้แหละค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริษัทเอเชียประกันภัย หนึ่งเก้าห้าศูนย์ จำกัดมหาชนแต่ถ้าฟังดูแล้วก่อนหน้านี้เรื่องบริษัทประกันภัยปิดกิจการไปหรือว่าล้มไปเนี่ยอาจจะไม่ได้รับการพูดถึงเท่าไหร่นักนะคะ แต่ไม่ใช่กับบริษัทเอเชียประกันภัย หนึ่งเก้าห้าศูนย์ จำกัดมหาชนค่ะ เพราะเคสนี้เองนะคะมีผู้เสียหายที่ถือว่าเป็นวงกว้างกว่าบริษัทประกันภัยที่ผ่านมาที่อยู่ในวงจำกัดนะคะ เนื่องจากว่ามีการพูดถึงประกันโควิด สิบเก้า แบบเจอจ่ายจบนะคะ ซึ่งถ้าจำกันได้ย้อนไปตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ จนกระทั่งปีนี้เองเนี่ยก็เห็นแรงซื้อของประกันโควิด สิบเก้า แบบเจอจ่ายจบเนี่ยจำนวนมหาศาลทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่าคนทั่วไปวิ่งหาที่จะซื้อประกันนะคะ คือบริษัทแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย นอกจากออกประกันมาแล้วก็ออกเอ่อช่องทางในการจัดจำหน่ายมานะคะ ล่าสุดเนี่ยถ้าไปดูตัวเลขนะคะ จากสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.ค่ะบอกว่ายอดเคลมประกันภัยโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันคือย้อนกลับไปเมื่อ สิบห้า สิงหาคมเนี่ยนะคะ มีกว่า เก้าพัน ล้านบาทแล้วนะคะ จากเบี้ยประกันโควิดรับรวมเนี่ยแค่ หนึ่งหมื่น ล้านบาท แปลว่าอะไร แปลว่าจำนวนเงินที่ถูกเคลมออกไปจากบริษัทประกันโดยรวมทั้งหมดเนี่ยนะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายรับที่บริษัทได้จากประกันโควิด สิบเก้า แบบเจอจ่ายจบแล้วนะคะ ถามว่าแล้วมันใกล้จบยัง คำตอบคือ เก้าพัน ล้านบาทเนี่ยมาจากยอดเคลมประกันเจอจ่ายจบ เจ็ด ล้านกรมธรรม์แต่ มีทั้งระบบเลยนะคะที่เป็นกรมธรรม์ประกันโควิดเจอจ่ายจบเนี่ยยี่สิบล้านกรมธรรม์แปลว่าอะไร แปลว่าตอนนี้มีคนเคลมแค่หนึ่งในสามเท่านั้น แต่ยอดการเคลมเนี่ยนะคะ กินสัดส่วนประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยรับของบริษัทประกันภัยไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แสดงว่ายังมีกรมธรรม์อีก สิบสาม ล้านกรมธรรม์ค่ะ ที่ยังคุ้มครองอยู่นะคะก็ต้องลุ้นว่าจะเป็นระเบิดเวลาที่ทำให้บริษัทประกันภัยทั้งหลายต้องกังวลกับยอดเคลมต่อไปหรือเปล่านะคะ นั่นเป็นสิ่งหนึ่งที่อาจจะเป็นต้นตอสำคัญนะคะ ที่ทำให้เราเห็นความเคลื่อนไหวของทางเอเชียประกันภัย หนึ่งเก้าห้าศูนย์ จำกัดมหาชน ซึ่งก่อนหน้านี้มันมีหลายกรณีเกิดขึ้น ตั้งแต่การจ่ายล่าช้านะคะ แล้วก็ปลดพนักงานจนทางคปภ.ต้องส่งคนเข้าไปดูแลไม่ให้มีการโยกย้ายทรัพย์สิน จนกระทั่ง สิบห้า ตุลาคมนะคะ กระทรวงการคลังก็สั่งเพิกถอนใบอนุญาตในการประกอบธุรกิจประกันวินาศภัยของบริษัทเอเชียประกันภัย หนึ่งเก้าห้าศูนย์ จำกัดมหาชนในท้ายที่สุดนะคะ ดังนั้นคำถามที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คงมี สอง ประเด็นใหญ่นะคะ หนึ่งก็คือผู้เอาประกันที่ป่วยจากโควิด สิบเก้า แล้วแต่ยังไม่ได้สินไหมตามที่ระบุยังไงต่อดี กับ สอง คือ ใครก็ตามเอาประกันโควิด สิบเก้า ไว้ยังไม่ป่วยนะคะ แต่ความคุ้มครองยังอยู่ อ้าว แล้วจะทำยังไงได้บ้างนะคะ เดี๋ยวมาไล่ทีละประเด็นนะคะ เราเองก็จะได้ทราบไว้ด้วยว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดกรณีแบบนี้ขึ้นนะคะในฐานะผู้เอาประกันนะคะ หรือว่าคนที่ไปซื้อกรมธรรม์เอาไว้เนี่ย เราจะทำอะไรได้บ้าง รักษาสิทธิ์ของเราได้ด้วยวิธีไหนนะคะ มาดูส่วนแรกก่อนคือผู้เอาประกันที่ป่วยจากโควิด สิบเก้า แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้สินไหมตามที่ระบุไว้นะคะ ตามกฎหมายค่ะจะมีกองทุนหนึ่งที่ชื่อว่ากองทุนประกันวินาศภัยทำหน้าที่หลักคือคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของเจ้าหนี้นะคะ ซึ่งมีสิทธิ์ได้รับชำระหนี้จากการเอาประกันภัย เจ้าหนี้ก็คือผู้เอาประกันหรือว่าคนที่ซื้อกรมธรรม์เนี่ยแหละ ที่เคลมประกันไปแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้รับสินไหมนั่นเองนะคะ คำถามคือ เขาจะได้เต็มจำนวนหรือเปล่า คำตอบคือมีลิมิตค่ะคือกรณีที่บริษัทถูกเพิกถอนนะคะ อย่างเช่นบริษัทที่เราคุยกันก็คือเอเชียประกันภัย หนึ่งเก้าห้าศูนย์ จำกัดมหาชนเนี่ย พอถูกเพิกถอนปั๊บนะคะ เราในฐานะเจ้าหนี้นะคะ จะมีสิทธิ์ได้รับชำระหนี้จากกองทุนประกันวินาศภัย เมื่อรวมกับจำนวนเงินที่ได้รับชำระหนี้ตามกระบวนการกฎหมายว่าด้วยการล้มละลายเนี่ย จะไม่เกินมูลหนี้ที่เกิดจากการเอาประกันภัย และรวมกันไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาทนะคะ พูดง่ายๆคือก็จำกัดสิทธิ์ให้ได้รับชำระหนี้รวมกันนะคะ ทุกกรมธรรม์เนี่ยประมาณ หนึ่ง ล้านบาทนะคะ อธิบายแบบนี้สมมติว่าเราซื้อประกันวินาศภัยเอาไว้กับบริษัทแห่งหนึ่ง มีประกันสองแบบที่เราซื้อไว้หนึ่งคือประกันมะเร็งนะคะทุนประกันหนึ่งล้านบาทกับประกันโควิดเจอจ่ายจบทุน ห้าแสน บาทบังเอิญสมมติโชคไม่ดีเลยนะคะคือเป็นทั้งมะเร็งด้วยเป็นทั้งโควิดด้วยเนี่ยทำเรื่องเคลมประกันไปแล้วเราควรจะได้ถ้าบริษัทยังอยู่ดีเนี่ยหนึ่งล้านห้าแสนบาทถูกไหมคะแต่พอเคลมปุ๊บนะคะบริษัทถูกเพิกถอนใบอนุญาตดังนั้นเราไม่ได้ตังค์พูดง่ายๆคือบริษัทเจ๊งไปซะก่อนเนี่ยนะคะทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยบริษัทเขาก็จะมีการดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยการล้มละลายแล้วก็พิทักษ์ทรัพย์ชำระบัญชีนะคะสมมติว่าชำระบัญชีแล้วเราในฐานะเจ้าหนี้ผู้เอาประกันได้เงินคืนมาหนึ่งล้านสองแสนบาทคือรวมทั้งทุนประกันในส่วนมะเร็งกับทุนประกันส่วนโควิด สิบเก้า เจอจ่ายจบหนึ่งล้านห้าแต่ได้หนึ่งล้านสองทีนี้ก็ถือว่าเราได้เกินหนึ่งล้านบาทเรียบร้อยแล้วกองทุนประกันวินาศภัยจะไม่จ่ายอะไรเพิ่มให้กับเรานะคะนี่คือในกรณีนี้แต่ว่าในกรณีอีกแบบหนึ่งถ้าสมมติเขาไปชำระบัญชีเรียบร้อยแล้วนะคะเราในฐานะเจ้าหนี้ได้เงินคืนมาแค่ แปดแสน บาททั้งๆที่ทุนเต็มมันล้านห้าเนี่ยนะคะกองทุนประกันวินาศภัยจะจ่ายเติมส่วนที่ขาดค่ะให้ครบหนึ่งล้านบาทก็คือเติมอีก สองแสน บาทแบบนี้เป็นต้นนะคะอันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าเราทำการเคลมไปเรียบร้อยแล้วนะคะแต่เราอยู่เฉยๆไม่ได้นะคะคือเราต้องยื่นคำขอรับชำระหนี้ภายในสองเดือนนับแต่วันที่กองทุนประกาศกำหนดให้มายื่นคำขอรับชำระหนี้ด้วยนะคะย้ำนะคะเราต้องไปยื่นคำขอรับชำระหนี้ภายในสองเดือนนับแต่วันที่กองทุนประกาศกำหนดให้มายื่นคำขอรับชำระหนี้และต้องเตรียมหลักฐานไปด้วยคืออะไรบ้างจดไว้นะคะหนึ่งคือกรมธรรม์ประกันภัย สองคือบัตรประชาชนสามคือใบเคลมหรือว่าใบนัดชำระหนี้เพราะว่านี่คือกรณีที่เราเคลมไปแล้วนะคะและสี่คือเอกสารที่แสดงถึงมูลหนี้ที่เกิดขึ้นนะคะเดี๋ยวเฟิร์นค่อยบอกช่องทางในการติดต่อไว้แต่จดไว้ก่อนว่าเออเนี่ยคือสี่สิ่งที่เราต้องเตรียมเอาไว้ดังนั้นสำหรับใครที่ซื้อประกันเจอจ่ายจบแบบเดียวนะคะทุนประกันไม่เกินหนึ่งล้านบาทไม่เคยเคลมเลยเนี่ยน่าจะได้เงินสินไหมคืนครบถ้าทำการเคลมไปแล้วนะคะแต่ช้าหน่อยค่ะเพราะว่า process ของกฎหมายว่าด้วยการล้มละลายการพิทักษ์ทรัพย์ชำระบัญชีเนี่ยใช้เวลาหลายปีนะคะแล้วก็ต้องผ่านกระบวนการหลายขั้นตอนดังนั้นเราต้องติดตามข้อมูลด้วยเหมือนกันแต่ได้แต่ได้ช้าหน่อยเท่านั้นเองไม่เกินหนึ่งล้านบาทนี่คือกรณีแรกคือเคลมไปแล้ว กรณีที่สองค่ะมาดูบ้างสำหรับใครที่บอกว่าซื้อไว้แต่ยังไม่ป่วยเนาะเรากาดสูงเราดูแลตัวเองโอเค แล้วก็ยังไม่ป่วยแล้วไม่อยากป่วยด้วยแต่ถ้าสมมติ เราซื้อไปแล้วแล้วบริษัทเกิดถูกเพิกถอนใบอนุญาตหรือว่าปิดกิจการไปทำอย่างไรทั้งที่ความคุ้มครองก็ยังอยู่นะคะจริงๆแล้วที่ผ่านมาเนี่ยถ้าบริษัทประกันรายใดรายหนึ่งเนี่ยล้มไปทางการเองเขาก็จะมีวิธีแก้ไขหลักๆสองรูปแบบนะคะหนึ่งก็คือขอความร่วมมือค่ะกับสมาคมประกันวินาศภัยให้หาบริษัทประกันวินาศภัยมารับโอนกรมธรรม์ที่ยังมีผลระยะเวลาคุ้มครองอยู่เหมือนอย่างกรณีรับโอนลูกค้าประกันรถยนต์ของบริษัทประกันที่ล้มเนี่ยให้เข้ามาดูแลในพอร์ตของตัวเองนะคะกับสองคือยกเลิกกรมธรรม์หรือว่ายุติความคุ้มครองไปเลยแล้วกองทุนคุ้มครองประกันวินาศภัยก็จะเป็นคนจ่ายคืนเบี้ยส่วนที่เหลือคืนให้กับผู้ถือกรมธรรม์นะคะนี่คือ practice ปกติที่บริษัทประกันล้มเขาจะทำกันคือโอนให้เจ้าอื่นๆหรือยกเลิกแล้วคืนเบี้ยให้กับลูกค้าที่เป็นผู้ถือกรมธรรม์ทีนี้ในส่วนของเอเชียประกันภัยทำอย่างไรสำนักงานคปภ.ประกาศออกมาแล้วนะคะว่าผู้เอาประกันที่ป่วยจากโควิด สิบเก้า แล้วก็ยื่นเรียกร้องค่าสินไหมแล้วเนี่ยนะคะกับผู้ที่ยังไม่ได้ยื่นให้ติดต่อกองทุนประกันวินาศภัยซึ่งจะเข้ารับช่วงจ่ายสินไหมทดแทนให้อันนี้คือในส่วนของผู้เอาประกันภัยโควิด สิบเก้า นะคะส่วนผู้ถือกรมธรรม์ประกันภัยทุกประเภทไม่ใช่แค่โควิด สิบเก้า นะคะ สามารถไปขอรับคืนเบี้ยประกันภัยที่เหลือจากกองทุนประกันวินาศภัยได้เช่นกันซึ่งกองทุนนี้จะคืนเบี้ยประกันให้ตามส่วนระยะเวลาตามความคุ้มครองที่เหลืออยู่นะคะหรือจะนำเบี้ย ที่ได้รับคืนเนี่ยไปใช้แทนเงินสดเพื่อเลือกซื้อประกันจากบริษัทประกันวินาศภัยอื่นที่เข้าร่วมโครงการก็ได้เช่นกันแล้วก็ซื้อได้ทุกประเภทกรมธรรม์ประกันภัยด้วยนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางละกันในการช่วยเหลือนะคะที่ทางสำนักงานคปภ.เขาประกาศออกมาเรียบร้อยแล้วทีนี้เฟิร์นก็ไปดูให้นะคะว่าเอ๊ะแล้วตอนนี้ถ้าเราอยากจะติดต่อนะคะหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าเช็คนะคะควรทำอย่างไรวิธีการนะคะให้โทรไปที่สายด่วนคปภ.ค่ะหนึ่งหนึ่งแปดหกนะคะโทรไปสอบถามข้อมูลนะคะแต่ว่าเตรียมหลักฐานไว้หน่อยเนาะว่าหนึ่งคือตัวกรมธรรม์เราเนี่ยนะคะเอ่อเป็นกรมธรรม์อะไรนะคะคุ้มครองโควิดหรือเปล่าหรือว่าคุ้มครองประกันภัยประเภทอื่นนะคะทุนประกันเท่าไหร่นะคะระยะเวลาคุ้มครองเหลือเท่าไหร่จะได้พอคำนวณได้นะคะว่าเอ๊ะรูปแบบเราจะไปแบบไหนต่อคือจะขอคืนนะคะหรือว่าเอาไปเป็นส่วนลดนะคะในการซื้อประกันภัยกับบริษัทที่อยู่ในโครงการก็ได้เช่นเดียวกันนะคะซึ่งเรื่องนี้ต้องบอกว่า เอ่อก่อนหน้านี้ก็อาจจะไม่ได้เป็นที่ตื่นเต้นเท่าไหร่หรือว่า กระทบในวงที่ค่อนข้างจำกัดนะคะแต่พอเจอโควิด สิบเก้า เองก็ถือว่าเป็นโรคที่ไม่เคยเกิดขึ้นเนาะแล้วก็หลายคนก็ซื้อกรมธรรม์หลายฉบับหลายบริษัทนะคะแล้วก็หลายบริษัทเขาก็อาจจะแบกรับไม่ไหวเพราะว่ามีการประเมินสัดส่วนของผู้ป่วยกับผู้ที่ซื้อกรมธรรม์เนี่ยนะคะผิดพลาดอันนี้ต้องพูดตามตรงเพราะว่าเดิมทีเนี่ยตัวเลขผู้ป่วยเราหลักพันเองอะค่ะแล้วก็ขึ้นมาเป็นหลักหมื่นนะคะก็คงไม่คิดว่าจะยอดเคลมสูงขนาดนี้อย่างที่บอกนะคะว่าตอนนี้คนซื้อกรมธรรม์ไปยี่สิบกว่าล้านฉบับแต่ว่าเคลมแค่หนึ่งในสามคือประมาณเจ็ดล้านฉบับแต่ว่าตัวจ่ายเงินเนี่ยค่าเคลมเนี่ยนะคะก็ปาเข้าไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยประกันที่บริษัทประกันภัยทั้งหมดได้รับแล้วนะคะก็คงต้องรอติดตามกันไปหวังว่าจะไม่เกิดกรณีนี้กับบริษัทอื่นๆนะคะแล้วก็คปภ.เองเขาก็ดูแลค่อนข้างใกล้ชิดนะตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วที่เราเห็นกระแสข่าวนะคะว่าเออเขามีการพูดถึงกรณีที่ทางบริษัทประกันภัยบอกยกเลิกกรมธรรม์โควิดนะคะคปภ.ก็ไปสั่งห้ามยกเลิกนะคะคือให้ดำเนินการในการคุ้มครองต่อไปแบบนี้เป็นต้นนะคะซึ่งเราก็คงต้องติดตามเรื่องนี้กันพอสมควรนะคะแต่อย่างน้อยก็อาจมีบทเรียนแล้วนะคะว่าเออถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้นควรทำอย่างไรก็คือมีกองทุนประกันวินาศภัยที่คอยดูแลได้ในท้ายที่สุดนะคะแต่ว่าก็มีวงเงินจำกัดหนึ่งล้านบาทนะคะสำหรับหนึ่งคนต่อหลายกรมธรรม์รวมกันนะคะส่วนการซื้อกรมธรรม์ในครั้งต่อไปนะคะเราก็คงต้องดูไม่ใช่แค่เบี้ยถูกทุนสูงนะคะหรือว่าเป็นกรมธรรม์ที่เราเห็นในแง่ของการตลาดเพียงอย่างเดียวอาจจะต้องกลับเข้าไปดูความมั่นคงของบริษัทด้วยนะคะเพื่อให้เรามั่นใจว่าท้ายที่สุดเขาไม่ทิ้งเราไว้ กลางทางแบบนี้นะคะแล้วก็ดูแลกันไปยาวๆนะคะซึ่งเรื่องของ trust แล้วก็ความเชื่อมั่นเนี่ยอย่างที่วอร์เรน บัฟเฟตต์บอกไว้เลยนะคะใช้เวลาสร้างยี่สิบปีแล้วก็ใช้เวลาห้านาทีในการทำลายมันไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือนิติบุคคลก็ตามนะคะก็ถือว่าเรื่องนี้สำคัญค่ะเฟิร์นก็เชื่อนะคะว่าไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามแต่เวลาก็จะเป็นเครื่องพิสูจน์ในเชิงบวกแล้วก็เชิงลบด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะกับทุกเรื่องราวที่กำลังต่อสู้อยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพกายสุขภาพใจหรือว่าสุขภาพการเงินก็ตามเชื่อว่าเราผ่านมันไปได้ค่ะเราผ่านมาหลายวิกฤตแล้วคนไทยเก่งนะคะปรับตัวเก่งแล้วก็อยู่กับในหลายๆครั้งที่อาจจะดูยากหน่อยท้าทายหน่อยแต่ว่าเราก็ผ่านมันมาได้นะคะเป็นกำลังใจให้กันเสมอนะคะขอบคุณที่ติดตามกันเดี๋ยวไว้มาอัปเดตเรื่องอื่นๆเพิ่มเติมนะคะสำหรับ Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋าหลักคิดในการใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงานวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ